การถ่ายทอดสดที่เวทีมวยชั่ว
ประเทศมหาอำนาจกำปั้นโลกคือประเทศไทย และ สิบห้า แชมป์โลกของไทย มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ครองบัลลังก์โลกของสถาบันที่ดีที่สุด หนึ่งในสามสถาบันมวยโลก ไอ บี เอฟ แชมเปี้ยนโลก ไอ บี เอฟ ผู้ยิ่งใหญ่คนเดียวของประเทศไทย รัตนพล ดัชบอยยิม ขอประกาศศักยภาพของแชมป์โลกชาวไทย ให้คนทั้งโลกได้ประจักษ์ ก่อนขึ้นลุยกำปั้นโหดต้นปีหน้ากับราชันมวยโลก ไมเคิล คาบาฮา และนี่คือบทพิสูจน์ที่สุดอันตราย กุสตาโว เวรา ยอดมวยพันดุจากเวเนซุเอลา สถิติ ยี่สิบสอง ครั้งหลังสุด น็อกรวด ช่องเจ็ดสี และบิ๊กเป๋สุชาติเกิดเมฆโปรโมเตอร์ระดับโลกผู้ยิ่งใหญ่ ขอนำภาพแห่งความอลังการถ่ายทอดสู่สายตาท่านผู้ชม จากสนามกีฬาจังหวัดอุดรธานี ณ บัดนี้
จำไว้เลย
เรียนท่านประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน
อ่านออกเลย
สสเฉลิมพลสนิทวงศ์ชัย
นี้โดยนกแลประยุทธ์สายคำฝ่ายข่าวกีฬาเดนิวประชาสัมพันธ์ดาราวิลล่าคาเฟ่และ เจ อาร์ พลาซ่าดาวคะนองครับ กุสตาโวเวล่านั้นผู้ท้าชิงชาวเวเนซุเอลานี้เป็นนักชกดาวรุ่งมุ่งแชมป์โลกนะครับ วันนี้มั่นใจว่าจะต้องคว้าตำแหน่งให้ได้ทีเดียวนะครับสถิติการชกหมด สิบสาม ครั้งชนะน็อก สิบเอ็ด ครั้งชนะคะแนน หนึ่ง ครั้งแพ้น็อก หนึ่ง ครั้งครับ ข้อมูลทั้งหมดโดยนกแลประยุทธ์สายคำประชันพันธ์ ดาราคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่ เจ อาร์ พลาซ่าดาวคะนองนะครับ ชมยกที่หนึ่งกันต่อไปเลยนะครับ ของรัตนพลรัชบอยยิมเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกของไทยเรากับกุสตาโวเวรา นักชกผู้ท้าชิงจากเวเนซุเอลาหนึ่งกางเกงสวยครับมีลวดลาย พลิ้วไปเลยมีเหลืองมีน้ำเงินมีแดงนะครับ รัตนพลชกซ้ายเข้าไปแล้วไม่ฟังเสียงครับดูนะครับตอนนี้ว่าเขาจะมาเอาแชมป์โลกของเรากลับไปได้หรือเปล่าวันนี้นะครับ ก็เป็นการชกที่น่าดูอีกคู่หนึ่งเหมือนกันว่าสถิติการชกเขานั้นไม่ใช่เบานะครับผ่านมวยดีๆมาเยอะทีเดียวสิบสามครั้งเขาแพ้น็อกเพียงครั้งเดียว ชนะสิบสองครั้งด้วยกัน ก็เป็นการชกที่เรียกว่าต้องชมกันแล้วครับติดติดตานะครับดูกันดีๆหน่อยเพราะว่าทางฝ่ายผู้ท้าชิงก็เป็นมวยใช่ไม่ใช่หมูนะครับ เป็นนักชกที่มีระดับเหมือนกัน รัตนพลชกซ้ายที่หน้าอกเข้าไปชกซ้ายลำตัว เวลาพยายามตอบ ขวามาแต่รัตนพลชกซ้ายตามไปอีกหมัดหนึ่งรัตนพลชกซ้ายอีกเอาละครับเราจะจับจุดได้แล้วตอนนี้ว่ากุสตาโวเวล่านั้นเป็นมวยอะไรบ้างนะครับชกขวามาสั้นๆเหมือนกันเวล่าชกขวามาอีกทีหนึ่ง ตาเขม็งทีเดียวครับ แล้วก็ซัดขวาเข้ามารัตนพลกอดเอาไว้ กรรมการผู้ห้ามคุณบุญเรืองถาคำปูนะครับกรรมการชาวไทยจากช่องเจ็ดสี กุสตาโวเวล่าพยายามตอกซ้ายขวาเข้ามาลำตัวรัตนพลเฉยโยกไปโยกมา รัตนพลก็มี ข่าวว่าจะต้องหากว่าผ่านครั้งนี้ไปได้แล้วจะขึ้นไปร้อยแปดปอนด์นะครับเพราะว่าเป็นน้ำหนักที่พอเหมาะพอเจาะพอดี ครั้งต่อไปคงจะชกในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้นั้นจะเป็นวันที่สี่มกราคมนะครับที่หนองบัวลำพู เวลาพยายามชกขวามาแต่คล่อมหมด พยายามชกซ้ายลำตัว ชกซ้ายบนอีกทีหนึ่ง เวลาพยายามชกขวาเข้ามาสวนขวามาตรงๆสวนขวาอีกทีหนึ่งตรงๆเลย รัตนพลชกซ้ายแล้วครับลงลงไปแล้วครับ สี่ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โดนซ้ายตรงตรงลูกนี้เข้าที่คางพอดีเลยนะครับ เราจะเห็นจุดของเขาแล้วว่าเขาโดนของเราก็แย่เหมือนกันเขาก็มีขวาตรงครับที่จะพิชิตเราเหมือนกันแต่เขายังไม่ไม่มีโอกาสเท่านั้น เวลาชกขวาเข้ามา เวลาพยายามชกขวามาอีกทีหนึ่ง รัตนพล รู้จุดแล้วก็เวลาชกขวาตรงๆที่ท้อง ชกขวาอีก รัตนพลฮุกขวาเข้าไป รัตนพลเสียหลักล้มไปลุกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ นิ่งไปเฉยๆเลยครับ เวลาพยายามชกขวาตลอดเวลาเลยอย่าซ้ายเข้ามาว่ารู้ฤทธิ์หมัดแล้วนะครับรัตนพลมีอะไรบ้าง เขารู้แล้วหมดยกที่ก่อนนะครับขวาแล้วซ้ายลูกนี้แหละครับ เซตามหมัดเลยโยนไปทำหมัดเลยนะครับนับไปแล้วหนึ่งนับนะครับ ขอขอบพระคุณพระท่านพลเอกชวลิตวงศ์ใจยศครับสสเฉลิมพลสนิทวงศ์ชัยผู้ว่าการอุดรธานีนะครับ และชาวอุดรธานีทุกท่าน สุรามหาราชรจำกัดเจ้าของเบียร์ช้าง ร้อยเอกสุรัตน์โอธานุเคราะห์บริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบพลังเอ็มพลังใจ เกินร้อยนะครับคุณวินัยวิรพุชงแห่งบริษัทอันตสินจำกัด ยกที่สองครับยกนี้ชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเราจะใช้ความสามารถของเราเก็บเขาได้หรือเปล่าวันนี้นะครับ เพราะว่าทาง กุสตาโวเวล่านั้นก็ ชักรู้ขึ้นมาแล้วครับรู้ทางแล้วว่ารัตนพลหนักขนาดไหน ดึงไปดึงมาครับเขาก็เก่งขวาเข้ามาเหมือนกัน ซ้ายรัตนพลชกไปอีกแล้ว ชกขวาชกซ้ายเข้ามามาสามหมัดนะครับ กุสตาโวเวล่าชกเข้ามา รัตนพลแม่ชกซ้ายโดนในปลายหมัดลูกนี้โดนนะยุ่งทีเดียวเหมือนกัน รัตนพลชกซ้ายอีก เวลากอดเอาไว้ กรรมการแยกออกไป เวลาชกขวาเข้ามา รัตนพล พยายามเหมือนกันครับมือไม่ตกพยายามบล็อกเอาไว้ เวลาพยายามจะฮุกซ้ายรัตนพลกอดไว้ชกลำตัวได้ทีหนึ่ง รัตนพลพยายามยัดขวาเข้าไว้ฮุกขวาไม่โดนฮุกแม่ชกซ้ายแล้วครับสั้นๆซ้ายอีกหมัดหนึ่ง เวลาจอดไปซ้ายขวาเข้ามาสามหมัดเลย รัตนพลชกซ้ายพลาดไป ขวาประคับซ้ายลำตัวขวาซ้ายที่หน้าซ้ายซ้ายที่หน้า รัตนพล โดนกรรมการเตือนว่าอย่ากดหัวเขานะครับ รัตนพลชกซ้ายเข้าไปอีก ทำมาชกขวาฮุกขวา ว่ากุตาโวเวลาพยายามตอบซ้ายขวาเข้ามา รัตนพลชกซ้ายชกซ้ายหมัดหนึ่ง จับตาดูดีๆนะครับว่าจะเป็นยังไงเวลาต่อซ้ายขวาเข้ามาขวาอีกซ้ายอีก รัตนพลพยายามเข้าไปต่อยลำตัว เวลาต่อขวาเข้ามาเหมือนกัน รัตนพลประคับขวาประคับซ้ายที่ขวาซ้ายบนเลย เอาละครับ ขวาลำซ้ายลำตัว เวลาตอบซ้ายขวาลำตัวแล้วชกบน รัตนพลฮุกขวาชกซ้าย เป๋แล้วครับลงไปแล้วครับ สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ กรรมการนับสิบไปแล้วนะครับ กรรมการนับสิบไปแล้วนะครับเห็นว่าโดนเข้าไปแล้วไม่ไหวสภาพไม่ไหวครับ สภาพไม่ไหว ก็เลยจับให้แพ้น็อกไปดูดูภาพช้านะครับ รัตนพลฮุกขวาที่คาง ชกซ้ายอีกหมัดหนึ่งลูกนี้นะครับลงไปให้เห็นชัดๆนะครับซ้ายลูกนี้เข้าที่คางพอดีลอยไปตามหมัดเลยนะครับรัตนพลฮุกขวาเข้าไป ซ้ายที่หน้า เซถลายไปเลยครับ ชนะยกนี้ด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบวินาทีนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับชัดๆซ้าย ถอยออกมานะครับลูกนี้ซ้ายลูกนี้นะครับเข้าเลย เหมือนนกปีกหักนะครับลงไปเลย ทนไม่ไหวครับโดนซ้ายลูกนี้ทนไม่ไหว ขณะนี้ก็ ท่านเฉลิมพลสนิทวงศ์ชัยครับประธานจัดการแข่งขันกำลังคาดเข็มขัดให้กับรัตนพลดัชบอยยิมนะครับ ที่สามารถป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้ หลังจากป้องกันแชมป์โลกวันนี้นะครับรัตนพลจะชกกับ ขอลาสมบัติครับในวันที่หนึ่งธันวาคมที่จังหวัดนครราชสีมานะครับมีกำหนดเจ็ดวันแล้วก็จะทำการซ้อมต่อเพื่อจะอุ่นเครื่องในหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับในวันที่สี่มกราคม ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ หนองบัวลำพู ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับกับโรเจอร์คามายอสจากฟิลิปปินส์ครับก็ผล